หลังจากที่เราตกตะกอนเป็นที่เรียบร้อยนะครับเพื่อนๆนะ เดี๋ยวผมจะเทน้ำออกเนาะ แล้วก็มาดูกันว่ามันมีตะกอนไหมนะครับ เฮ้ยมันมีตะกอนนะทุกคน <laughs> มีตะกอนอยู่นะ แต่ยังไม่รู้ว่ามันเป็นทองทั้งหมดหรือเปล่านะครับนะ เทคหน่อย เดี๋ยวผมจะเอามาล้างน้ำร้อนนิดนึง น้ำ AR ทุกน้ำนะครับ เก็บไว้นะเพื่อนนะ ได้เยอะๆแล้วค่อยกู้คืนมาอีกทีนึงนะ มันจะมีโลหะมีค่าปนอยู่เนาะ เห็นไหม นี่ มีตะกอนเยอะด้วยทุกคน สีน้ำตาลด้วยเนี่ย <laughs> เอาละเว้ย เอาละเว้ย เดี๋ยวล้างน้ำร้อนก่อนเว้ย ทำไปเล่นไปนะ เอาขยะนิดเดียวมาทำได้ทองนะเนี่ย <laughs> เดี๋ยวล้างน้ำร้อนก่อน พอเราเทน้ำออกแล้วเนาะ เดี๋ยวผมจะล้างด้วยน้ำร้อนนะครับ นี่เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมจะล้างน้ำร้อนเสร็จแล้วก็ผมจะเอาไปหลอมเลยนะเพื่อนนะ ผมจะไม่กัดกดให้มันบริสุทธิ์นะ เดี๋ยวดูกันว่าเราสามารถที่จะตกตะกอนด้วย SMB เสร็จแล้วนะครับ เราล้างน้ำร้อนไปหลอมเลย มันจะเป็นสีทองไหมนะ เดี๋ยวเราค่อยมาดู ทำลวกๆเลยเนี่ย งานก็ทำลวก ล้างน้ำร้อนเก็บตะกอนก็ยังลวกอีก เอาเดี๋ยวมาลุ้นกัน เดี๋ยวมาลุ้นกัน ผมก็ลุ้นนะเนี่ย ทำไปเล่นไป <laughs> งานอะไรก็ไม่รู้ ทำลวกๆแล้วมันจะได้ทองไหม ก็เพื่อนๆหลายท่านเนาะถามบอกเอ้ย จะไปกัดกดทำไมไม่เอาแผงวงจรมา AR ละลายเลยแล้วก็ตกตะกอน นะผมก็เดี๋ยวลองทำให้ดูเลย นะ AR เสร็จแล้วตกตะกอนมันจะได้ไหมนะ ผมจะล้างน้ำร้อน2รอบนะเพื่อนนะเสร็จแล้วผมก็จะ กรองแล้วก็ไปหลอมเลยนะวันนี้เลยนะ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่า มันจะเป็นทองคำให้เราไหม น้ำตัวนี้ก็เดี๋ยวมาเก็บอีก นะครับให้มันได้เยอะๆเนาะ โอเค เสร็จแล้วนะครับจากนั้นผมก็จะ กรอง แล้วก็ไปหลอมเลยนะทุกคน ดูตะกอนซะก่อนนี่ มองไม่เห็นเนาะ ตะกอนทำไมมันสกปรกจังเลย มันใช่ทองจริงไหมเนี่ย ยังไม่รู้เหมือนกันนะ <laughs> มันจะออกเป็นสีทองให้เราไหมเนี่ย จริงๆต้องเอาไป กัดด้วยกรดอีกรอบหนึ่งนะ ไหนๆก็ทำลวกๆแล้วเนาะเราก็ ลวกๆทั้งหมดเลย เนาะนี่ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า งานของเรานะเดี๋ยวเพื่อนๆอาจจะยังเห็นไม่ชัดนะครับนะ นี่นะ มี ไอซี จอเนาะ ไอซี จอเนี่ย ไม่ถึง100เครื่องหรอกนะประมาณเกือบ100นี่แหละ ตัดเอาทั้งกระจกนะ เนี่ยผมตัด อะไรมาไม่รู้เนี่ยกระจกผมไม่ได้แกะสะอาดที่เขาซื้อกันโลละแสนนะไม่ใช่นะ ไม่ถึง100เครื่องหรอกเนาะ ดูได้ตะกอนมาโอ้โหถ้าเป็นทองนี่ สุดยอดเลยนะเนี่ยถือว่าสุดยอดเลยนะ มันจะเป็นทองหรือเปล่าก่อน เนาะ แค่เห็นตะกอนมาแล้วก็ เราเอามาเช็คปุ๊บนะครับ เห็นว่ามันเป็น สีดำเนี่ยแสดงว่ามันมีทองเนี่ยก็ดีใจแล้วนะงาน รวมๆมั่วๆแบบเนี้ยนะ เดี๋ยวผมก็จะเอาไปหลอมนะครับ โอเค เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะเพื่อนๆนะ ไป เดี๋ยวไปหลอมข้างนอกดีกว่า ที่โล่งๆนะครับ และนี่นะครับก็เป็นตะกอนทองของเรานะครับ ที่ยังไม่ผ่านการกัดกดนะครับเพื่อนๆนะ มันก็จะ ได้สภาพนี้มานะครับนะ เดี๋ยวผมจะไปหลอมเลยเนาะ มันอาจจะเป็นสีทองให้เรานะครับ หรือว่าอาจจะปนโลหะมาเยอะ ไม่เห็นสีทองก็ได้นะครับเพื่อนๆนะ เดี๋ยวผมจะทำลวกๆให้เพื่อนๆได้ดูเลยนะว่า เราตกตะกอนมาเสร็จนะครับ ล้างน้ำร้อนเสร็จแล้วเนี่ยมาหลอมเลยมันจะเป็นยังไงเนาะไปเดี๋ยวไปดูกัน เดี๋ยวเราก็จะมาหลอมกันเลยนะครับ ทุกคนนะ นี่นะครับ ฉีกออกก่อน กระดาษที่ฉีกออกนะ ถ้า มันยังปนอยู่มีทองอยู่ก็เก็บไว้นะครับเพื่อนนะ เอาไปรวมกันไว้นะครับกับ <coughs> ตะกอนอื่นๆเนาะ ผมว่าไม่เป็นสีทองหรอก ไม่เป็นสีทองแน่ๆนะครับ มันจะปนโลหะเนาะ จึงต้องไปกัดกดออกก่อน ไม่เป็นไร ไหนๆเราก็ทำลวกๆแล้วเดี๋ยวทำให้เพื่อนๆดูเลยว่า มันจะออกมาลักษณะแบบไหนนะ มันจะเป็นทองให้เราไหม เฮ้ย สีทองอยู่นะทุกคน สีทองอยู่ <laughs> ผมนี่ลุ้นกว่าเพื่อนอีกนะ <laughs> ทำแบบมักง่ายมักง่ายเนี่ย นะ เอาเก็บงานอะไรมาทำกันไม่รู้ เฮ้ย มันเป็นสีทองอยู่ทุกคน <laughs> เดี๋ยวมาลุ้นกันว่ามันจะ จริงหรือเปล่า มันหลอกเราหรือเปล่านะ ตอนนี้ก็กำลังเร่งไฟแรงแล้วนะทุกคนนะ เฮ้ย ทำเป็นเล่นไป เห็นไหม เห็นกันหรือเปล่าเนี่ย กล้องก็ไม่ชัด เหมือนจะเป็นสีทองอยู่นะ ทุกคนนะ เสร็จแล้วทุกคน เดี๋ยวเราเอาไปแช่น้ำก่อน นี่ <coughs> ทันทันทันและนี่ก็คืองานลวกๆที่เราทำนะครับเพื่อนๆนะ <laughs> งานอะไรเนี่ย IC ไม่กี่ตัวเองเนาะ แล้วก็ มีขาแรมปนนิดหน่อยนะครับ แล้วก็ ตะกอนเก่านะครับนะ ที่ผม เก็บไว้เนาะ ตะกอนพวกเศษแบบนี้แหละนะครับ ที่ผมฉีกไว้นะครับ แล้วก็เป็นตะกอน อะไรก็ไม่รู้นะครับ ตกตะกอนมาเนาะ ลองเอามาทำใหม่ดู เฮ้ย มันเป็นทองด้วยทุกคน <laughs> เห็นไหม ตอนนี้ก็เหมือนกับตอบคำถามให้เพื่อนๆแล้วนะว่า เราไม่ต้องกัดกดแล้วตกตะกอนได้ไหมนะ คำตอบก็คือได้นะเพื่อนๆนะ นี่เป็นทองคำแล้วนะครับ อยากรู้ไหมหนักเท่าไหร่ เดี๋ยวมาชั่งกันดู เดี๋ยวมาชั่งกันดูก่อน เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง อ่ะตาชั่งมาแล้วทุกคน เดี๋ยวเราจะมาชั่งกันดูนะครับ งานเมื่อกี้ของเรางานลวกๆของเรา ตอนนี้ก็ยังไม่บริสุทธิ์ ถึง 99 นะทุกคนนะ นี่นะ ประมาณ 97 นะครับ 97 98 นี่แหละ ดูจากสีเนาะ ไม่ได้ดูจากสีหรอกผมดูสีก็ดูไม่รู้เรื่องหรอก มันต้องเอาไปยิงเปอร์เซ็นต์ ดูจากไม่ได้กัดกดนะครับ ดูจากไม่ได้ทำบริสุทธิ์เนาะ เดี๋ยวมาชั่งให้เพื่อนดูก่อน เลขที่ออก 0.5 ไหม 0.49 <laughs> เม็ดนี้ก็ประมาณเกือบ 2,000 นะทุกคนนะ เห็นไหม เกือบ 2,000 นะครับ เม็ดนี้นะ ทำเป็นเล่นไปอ่ะ ประสบผลสำเร็จนะครับ จากงาน เก็บมานิดๆหน่อยๆเนาะ ไอซีจอ แล้วก็ ขาแรม นิดๆหน่อยๆเนาะ แล้วก็ตะกอนเก่าอีกหน่อยๆนะครับ ก็ได้ทองมา 1 เม็ดนะครับ สำหรับเพื่อนๆนะครับ ที่อยากจะสกัดทองเป็นใน 1 วันนะครับ สามารถแอดไลน์ ID 0949068094 มาหาช่างเก่งได้นะครับ ช่างเก่งสอนวันเดียวเป็นแน่นอน นะครับนะ นี่นะครับ ไม่ต้องลองผิดลองถูกอีกต่อไปนะครับเพื่อนๆนะ มาแอดไลน์มาขอข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับเพื่อนๆนะ โอเค เดี๋ยวคลิปหน้าไว้เจอกันเพื่อนๆ